ครับสวัสดีครับสมาชิกกลุ่ม zx6r Thailand แล้วก็กลุ่ม Line zx6r Bangkok นะครับวันนี้ก็เป็นการ meeting เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับกลุ่มของ zx6r Bangkok หรือโซนในกรุงเทพนะครับ ก็หลังจากที่พายุเข้ามานานนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ วันนี้ก็มากันแค่ ZX6 8คัน แล้วก็จะมีค่ายอื่นอีก 4 คัน นะครับ ยังไงก็ ติดตามนะครับ ติดตามในกลุ่มทั้ง กลุ่ม ZX6 Thailand นะครับ Facebook แล้วก็ กลุ่ม Line ZX6R Bangkok นะครับ ก็ติดตามนะครับว่าจะมี meeting กันที่ไหนเราจะพยายามจัดกันทุกอาทิตย์นะครับ รอติดตามนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ
Chat to me, girl.